สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำ ผัดหมูสามชั้นใส่ขิงนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาเลยค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอร่อยๆกินกันเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนก็เอาหมูสามชั้นไปล้างให้สะอาดแล้วพักไว้แล้วก็มาหั่นอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ มีเป็นขิงนะคะ ขิงสดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็มีต้นหอม4ต้นมาหั่นนะคะพอดีคำนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ แล้วก็มีพริกหยวกค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาเลยค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็มีซอสหอยนะคะ มีน้ำมันพืชนะคะแล้วมีซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีผงชูรสค่ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ มาเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ขอเปิดแก๊สก่อนค่ะ นะคะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะทุกคน ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วนะคะ ทุกคน ตามด้วย กระเทียมสับค่ะทุกคนนะคะ กระเทียมที่เหินฟ้าอินดี้ได้สับไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเจียวเลยนะคะ ค่ะ นะคะ แล้วตามด้วยหมูสามชั้นค่ะทุกคน นะคะผัดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอเหินฟ้าอินดี้เร่งไฟหน่อยค่ะ ผัดนะคะ ให้หมู เกือบจะสุกอะค่ะทุกคนสุกประมาณ 80-90% นะคะ สีเริ่มมานี่แล้วนะคะ หรี่ไฟสักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตใส่น้ำสักนิดนึงนะคะ ขออนุญาตใส่น้ำนิดหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะทุกคนนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ นะคะ ใส่น้ำมันหอย นะคะ ตามด้วย ผงชูรสนิดหน่อยติดปลายช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสค่ะทุกคนผงปรุงรสเกือบ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย ซอสฝาเขียวจากทุกคน นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบค่ะเหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะทุกคน นะคะประมาณ ค่อนช้อนโต๊ะอะค่ะทุกคนนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยผัดค่ะทุกคน ผัดให้เครื่องกับหมูเข้าให้เครื่องกับหมูเข้ากันนะคะ ค่ะ ตามด้วย หอมใหญ่ค่ะทุกคน ต้นหอมนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะเอาหอมใหญ่ใส่ไปก่อนนะคะแล้วก็พริกหยวกค่ะทุกคน นะคะแล้วก็ ขิงสดค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดหูหนูจ้ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ต้นหอมเราจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ ผัดง่ายๆค่ะผัดขิงนะคะใส่หมูสามชั้นนี่อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคน ลองเอาไปทำกินดูนะคะ ช่วงนี้อากาศมันชื้นค่ะนะคะ เราทำ ผัดหมูสามชั้นนะคะใส่ ขิงเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะดีต่อสุขภาพด้วยจ้ะทุกคน น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน ดีต่อสุขภาพค่ะผัดขิงนะคะอร่อยมากๆเลย พอเริ่มสุกแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะทุกคนเนาะประมาณ 80-90% ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะทุกคน ไม่ต้องอะไรเยอะค่ะเดี๋ยวผัดสักหน่อยก็ตักมารับประทานได้เลยจ้าเรียบร้อยค่ะง่ายๆผัดขิงค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บหลายจ้า นะคะ ผัดขิงก็แซ่บจะง่ายจ้ะทุกคน และอร่อยด้วย ดีต่อสุขภาพด้วยเรียบร้อยค่ะผัดขิง ใส่หมูสามชั้นนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตปิดแก๊สก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ น่ากินไหมคะทุกคนนี่ผัดขิงนะคะ นี่น่าอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตักพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะ ค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตตักใส่จานเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานดูพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ นี่ หมูชิ้นเด้งๆเลยค่ะ นี่ น่ากินมากๆเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน ผัดขิงใส่หมูสามชั้นค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเหินฟ้านี่ยี่ขออนุญาตเช็ดสักนิดหน่อย โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะนะคะผัดหมูสามชั้นนะคะใส่ขิงค่ะทุกคนนี่ น่ากินไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ เดี๋ยวตั้งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูเลยมาดูพร้อมกัน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่าอร่อยไหมคะทุกคนกับข้าวสวยร้อนๆค่ะนี่ ข้าวสวยร้อนๆค่ะทุกคนนี่ น่ารับประทานเนาะ ค่ะก็วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำผัดขิงนะคะใส่หมูสามชั้นนะคะทุกคนนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะนะคะเดี๋ยววันหลังค่อยมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตไปจัดการ เมนูผัดขิงก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะทุกคนก็ก่อนจะจากกันเหินฟ้าอินดี้ก็ขอทุกคนฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วเหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะมารับชม ช่องเหินฟ้าอินดี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่รักเมตตาเข้ามาดูมาชมคลิปของเหินฟ้าอินดี้นะคะไม่พูดเยอะแล้วค่ะเหินฟ้าอินดี้ขอไปจัดการเมนูผัดขิงหมูสามชั้นก่อนนะคะทุกคนลาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ